ที่เห็นบ่ศูนย์หัตถกรรมบ้านสะผ่าย
ต้อนรับสุวรรณสะพายครับ
อืมต้อนรับ
อันนี้ก็โสดสวัสดี
อันนี้ก็โสดนี่ อันนี้ก็โสดนี่
<laughs>
โสดไปตามหัวหน้าหัวหน้าผ้าโสด
นิยมมาขายดีเนาะเดี๋ยวน้องจะแนะนำให้เลยก็คือเป็นลายเอกลักษณ์ของทางหาดหรือว่าของของทางสะพายเนาะมาของทางหาดเฮาก็คือเป็นลายมัดหมี่ก็ได้ถ้าใหญ่เกินเกินมาตรฐานก็น่าจะได้โต
อ่า ต่อสองผืน
<laughs>
น้องงามปูที่เห็นบ่ศูนย์หัตถกรรมบ้านสะผ่าย
ต้อนรับสุวรรณสะพายครับ
อืมต้อนรับ มันเลือกยังแล้วมัน
อ่ะ
ได้แล้วบ่เลือกได้แล้วบ่
เลือกได้ละเลือกคน
บ้านสะผ่าย เออ เลือกคนเนอะเมื่อแล้วได้สิจะเด้อ
แล้วใส่ผ้าสิ้นคือได้หรอ
เออให้งามแต่หุ่นดีเนาะโอ้ไป ศูนย์หัตถกรรมผ้าไหม
วนมาอีกเทือครับปั่นสะพาย
โอ้โห
หัตถกรรมท่อผ้าฝีมืองามงาม
งามงามเลย
เห็นพัดลมได้
งาน
งามก็ผ่ากันมัน
เห็นแล้วบ่
โคตร
เขาว่ายางมา
อยู่
ปั่นสะพาย
พัดลมไปได้
อยู่หันแหละ
ไฮ
มีลายใดงามๆเนี่ยล่ะอันนี้คือผ้าอีหยังเนี่ย
อันนี้จะเป็นผ้าไหมแต่ว่าจะเป็นลายที่ว่าจะบ่แม่นลายมัดหมี่จะเป็นลายทอที่ว่าเพิ่นจุกเพิ่นจะของคือบ้านเฮาจะว่าจุกหรือว่าตีไหม
โอ
อื้ม
เขาเอาไปเฮ็ดจังไดล่ะนี่
อันนี้สามารถใส่ไหลแล้วแต่ประยุกต์เช่นว่าเราเอาไปปูโตะได้ไปเป็นผ้าพันคอได้หรือว่าผ้าตุ่มได้เจ้าหรือว่า
ผ้าเบียงก็ได้บ่
ปกไหล่ปกหยังได้
ผ้าเบี้ยก็ได้โดยหรือว่าจะเป็นผ้าแบบห้อยประลับก็ได้
สำเนียงการเว้าลาวใต้ชัดเจนกะไล
ก็หลาย
รอรอ
มาว่าน้องพุทธคือเก่าเด้อครับ
สาวผุดวะ
พระ สาวพุทธ
ใจยาสาว
คือจะง่ายจากหันมานี่น้อง
ได้ทุก
บ่
ที่เลยจ้ะ
มีลายไหนงามๆ
ทุกที่ทุกเหตุการณ์
งามมันแนะนำของขาย
ปู
ของขายทั้งหมดได้อยู่จ้ะ
เขาไทยขายเป็นห้องเป็นห้อง
เพราะว่าอยู่โซนจะเป็นของประกอบ
เดี๋ยวเบิ่งผ้าพันคอก่อนมันคือเศร้ามันคือเศร้าหนาวล่ะมีผ้าพันคองามๆเลยครับเป็นผ้าฝ้ายใส่แล้วอุ่นๆมาเลือกได้ทุนหัตถกรรมผ้าไหมบ้านสะพาย
เป็นห้องเป็นห้อง อือหือ เฮ็ดควงห้องกระแจ แม่นบ่
แม่นอันนี้จะเฮ็ดเป็นพวงกระแจแต่แค่นี้เป่าได้
จำลองไหม นี่
ได้บ่
ได้
แบบดีเลยจำลอง
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป่าแบบใด
ทักได้จริงไงนี่
กีหน่อยจำลองเหมือนจริง อันนี้คือเอิ้นว่าอักวะ
ลอย อันนี้จะเอิดเป็นล้า
ลาเข็นฝ่าย ใส่กับใส่หลอดเนาะเอาหลอดตำใส่
อืม
อันนี้ก็จะเป็นกี
มี มีทั้งผ้าไหมผ้าห่มไหลผ้าพันคอ
หลายอย่าง
แล้วก็ของที่ระลึกเนาะ
แบบนี้ก็มีนี่
แม่
อันนี้นี่นี่ก็มีแล้วนี่
ท่านนี้สงสัยหอยอยู่เฮือน
เพื่อนยังล่ะฟืมบ่
แบบนี้
แม่นแบบนี้จะหอมว่าปื้ม
ฟืม
กระสวย
กระสวยอวกาศ กระสวยจริงเลยเนาะแบบจริงเลยเป็นไหมมีหล่อ
อันนี้จะเป็นไซส์หน่อย และส่วนไซส์ใหญ่ที่สุดของทหารเท่ากับนี้
โอ้พุ่นซ้ำเรือไททานิกนี่
ฮึแห่งใหญ่คักมัน
ปลายคู่พร้อม
โอ้
ที่ไปสัตว์จังไดล่ะบัดนี้ มีเป็นทีละลึกเด้อครับ บาทจากไดยัง
บ่ว่าเป็นอะไร
นึกว่าอยากได้ทีละลึก
หน่อย หน่อย
อันนี้พาซินไล่ยังหลานี่
อันนี้จะเป็นผาฝายเจ้าผาฝาย
พี่เบิ่งนี่ก็ เครื่องไม้เครื่องมือทั้งหลาย
พื้นเท่าไหร่จ๊ะ
ลาวใต้
พื้นต่อพื้นราคาจะเป็นราคาหาแสนหาสิบพันกีบ
ต่อตีนเรียบร้อยบ่
บ่ผานี้สามารถเอาไปเป็นผาตัดเสือได้เช่นว่าตัวอย่างก็คืออยู่ในหุ่นเพิ่น
ในหอยกระแจ
โอ้ตัดเสื้อได้
แม่นส่วนหลายเพิ่นจะไปตัดเสือหรือไปปูโต๊ะ
อื้อหือ
ตัดเสื้อ
เอา
เอา
คันเรือไปตัดส่ง
หยังบัด
ก่อน
ฮ้อนมันเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเพิ่นส่วนหลาย
เห็น ยืนมองอันนั้นอยู่
ผู้หญิงเพิ่นจะตัดเป็นชุดกระโปรงเลยค่ะ
เป็นผ้าฝ้าย
แม่น
ถอยแผลนี่
ผาฝายของคนเฮา
เป็นศูนย์หัตถกรร้ม
โอ
อืม
ตัดเป็นสุดแบบนี้นะครับ
สินค้าอย่างนั้นบากว่าอะไรอย่าง
ใช่
สุดแบบนี้
สินค้าหนึ่ง
ผ้า
สินค้า
ฝ้าย
เมือง
เขาเรียกว่าสไตล์อย่าง
หนึ่งผลิตภัณฑ์แห่งชาติ
แฟชั่น
แฟชั่น
สหกรณ์
สากลเลย
ตำสิน
เพราะว่าจะมีถามว่าเป็นของเรา
พื้นแพใหม่ บ้านสะพายเมืองสนะสมบูรณ์
มีสิ่ง นะคะสิ่งไหมเรียงแค่
โทรตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊ก
อันนี้จะน้องหนานี่
อันนี้จะเป็นผ้าผ้าฝ้าย
ตอก ปู อยู่หม้องนี้เย็นเฮ้ย
แต่ว่าจะเป็นหลีซับในให้พอ
อืม
เป็นผ้าถุงหรือว่า
ไวน์ก็มี
ผ้าคลุมผ้าคลุมในผ้า
ผ้าคลุมไหล่
ไวน์หมาก
คลุมได้
เมา
หนาได้ครับเพราะว่าเพิ่นใส่ซับแล้ว
คลุมได้ จะเป็นผ้าที่ว่า
ผู้ใดอยาก ได้ผ้าแพรหลายอย่างเด้อผ้าแพรพี่
เพิ่นจะย้อมสีอ่อนมาสีสีธรรมชาติ
เป็นห้องเป็นห้อง
ย้อมสีธรรมศาสตร์
ห้องหัวหน้าเรือน
บ่ตกสีบ่
จะบ่ตกสีอันนี้เป็นย้อมสีธรรมชาติ
อื้อหือ ดีดี นี่ผ้าแพร้
โอ
พันคอยามหนาวก็ใช้ได้
และลายที่ว่ามาโชว์จะเป็นว่าเป็นลายแบบของลายโบราณ
ยามร้อนก็ใช้ดี ยามบ่มีก็ซื้อเอา
ลายโบราณ
มาซื้อเอาอยู่นี่
บ่ได้มาขายแต่เอามาโชว์จ้ะ
ในกิบหัวก็มีนี่ ราคาก็สามสิบห้าพันนี่
ผ้าพันคออันนั้นเบิดแล้วบ่เนาะ
คักขนาด
อ้ายเอาไปแล้วบัดนี้มี เอฟ ซี เอาไปต่อ
อื้อหือ
ที่มันปักลูกปัดนี่เนาะ
สวัสดีสวัสดี ขอบใจเด้อ
สวัสดีจ้
ลูก
สบายดี
า
เกิน
จ้า
ที่มีปักลูกปัดน่ะแม่น้อง
ลูกเกิน
โอ้
โตแล้วบ่
เห็นนั่นเขาจะตามมาย้อน
ค่ะป้าสีค่ะเรื่องนี้
หึ
เพจย้อนยูทูบที่ไหนมาว่ามานํเพจอัน
เพิ่นมาเบิ่งบ่
อ่าเพิ่นมาซื้อมาเบิ่งอ่าก็จะมาจากเมืองนอกเด้เพิ่นว่าติดตามเบิ่งในนี่แล้วมา
อ๋อ
โอ
ตาม้ เพจเจ้า
อันนี้เป็นหัวหน้าศูนย์หัตถกรรมด้วยครับ งามๆ
สบายดีสบายดีเด้อบรรดาทานอยู่ไกลอยู่ไกลคันได้มาเมืองลาวแขวงจำปาสักภาคใต้ของลาวก็อย่าลืมมาแวะมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านภูมิปัญญาชาว
ฮะ
ส้มดักจึง
บ้านมา
เหล้า
อุดหนุนแล้วก็มาซุกโยเนาะเพื่อสร้างเวียก
อืม สมดักจึง
เออ
เฮ็ดงานทำให้กับประชาชนสร้างรายได้ให้กับประชาชนให้หลุดพ้นความทุกข์ยาก
แสน เท่าไหร่
บ่แม่น
สร้างวัฒนธรรม
แสนหกสิบ
อ่า
ของคนลาวให้มั่นคง
เอ้ยแม่นบ่แม่นแล้วนะ
แพคเกจจิ้งอย่างดี
เนาะสร้างเวียกเฮ็ดงานทำให้กับประชาชน
เออ
สามสิบห้าดีกรี
คนลาวคู่กันไปความเป็นศาสตร์ของคนลาวเฮามาสื่อสินอยู่ศูนย์หัตถกรรมก็เหมือนกับมาช่วย
เรา พื้นเมือง
อืม
สะอาด
ประชาชนของชาวบ้านเหมือนกับมารักษาวัฒนธรรมของชาวบ้านก็คือชาวประเทศชาติของพวกเฮาเนาะ
โอ้ สุด
ก็มาได้ราคาเป็นกันเองเนาะเลือกซื้อเลือกลายลายหลักๆก็จะว่าจะเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวบ้านสะพายเมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักถามว่าทางปากเซก็จะห่างมาจากสิบสามกิโลถามมาทางนครหลวงทางเวียงจันทน์ก็จะเข้ามาบ้านสะพายก่อนจังถึงปากเซเนาะจากทางไงเข้ามาก็สิประมาณอยู่สามกิโลเข้ามาฮอดจนสุดแม่น้ำของเราจะเห็นป้ายขึ้นศูนย์ว่าศูนย์หัตถกรรมบ้านสะพายสินงามสาวงามก็อยู่ที่นี่แหละ
งามงาม สุดงามงาม <laughs>
<laughs> สนใจอยากได้สินอยากได้คนก็เชิญมาแวะมาเวียนมาติดต่อพัวพันเด้อเออเว้าหยอกซื้อคนกันมากก็ได้กันบ่มักก็บ่เอาก็บ่เป็นหยัง <laughs>
ทั้งหมดทั้งมวล
จ้าจ้าจ้า
ทั้งวัฒนธรรมประเพณี
จ้า
ฮ้อนเนาะ
วิถีพี่น้องลาวที่เฮาใส่ผ้าสิ้นผ้าไหมเป็นเอกลักษณ์
พี่
จ้า
ของแท้เลย
ถ้าทางลาวใต้ขึ้นชื่อก็ต้องบ้านสะพาย
แม
สาม่แสน
นค่ะจ้า
ไหมงาม
ห้าสิบพันกีบ
แม่น
เจ้าของศูนย์ก็งาม
กระเป๋า
แม่
มันแจ
บอกเบิดแผนที่จบนำเราผู้เว้าผู้เดียว่นั่นล่ะ
แม น
ราคาบ่แพงนะ
โสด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 
บ่เป็น
อีหยังเนาะบาดนี่
ห้าแสนห้าสิบพันกีบโอ
สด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 ้
พื้นหนึ่งห้าแสนเนี่ยทุกคนนี่ห้าแสนก็เกือบอยู่พันบาทเนาะนี่
อารมณ์ดีเลยครับ
ฮะ
อันผ้าชนเผ่าลาย
เกือบอยู่พันบาทพุ่นได้นี่
แม่น
งาม
อันนี้
ห้าแสนห้าสิบ
ประมาณ
ชนเผ่าเนาะนี่
พัน
เก้าร้อยนี่ล่ะ
เป็นของชนเผ่ากะต่างเด้อ
อืม
พันบาทหกแสน
เอากันตั้ง
ต่างเป็นลาย
ประมาณประมาณ
อืม
โบราณเนาะ
เกือบพันนั่นแหละ
เออเกือบพันนั่นแหละ
ประเทศก็จะเป็นลายโบราณเป็นลายโบราณ
เหมือนกับว่าหมองนี้เป็นศูนย์หัตถกรรม
ผ้าลายหมอน อันนี้จะเป็นลาย
ร่วมลายของชนเผ่าต่างๆนำ
จ้า จ้าแม่
อันนี้ชนเผ่ากะตางนี่ต้องเป็นเขตสาละวันตุ่มลานบ่
นี่ก็ ป่า
แม่นจ้ะแม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ทั้งตุ่มลานทั้งสาละวัน
แม่นที่เฮามาเฮ็ดตลาดช่วยเพิ่นเนาะ
ชนเผ่ากะตาง
จ้า จ้า
อันนี้เป็นของชนเผ่าอีหยังใหญ่
เฮาก็ช่วยกัน อันนี้จะเป็นชนเผ่าละเวเนาะแบบชนเผ่าช่วยเนาะอันจะ
อ๋อ
เป็น
เป็นแข้งสารวัตร
บ่ธรรมดาได้นี่บ่ว่ามัน
แม่น
มีลูกปัด
จะใส่ลูกปัดจ้ะ
ลูกปัดนี่ครับ
จ้ะเฮ็ดยากอันนี้จะตำใส่แอวเนาะ
ตำใส่มือ
อืม
ใส่ใส่ใส่มา
ถือ เอ่อตำใส่แอว
เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ตีนถือมือถือ
แล้วก็
ฮึ
ใส่ลูกปัดเข้าไปนำ
แม่น
นี่ครับลวด
เท่า
จับ
ลวดลายนี่คือ
ไหร่เนี่ย
ลูกปัดเข้าไปใส่แม่น
ลูกปัดนะครับนี่ทั้งหมดเลยค่อนข้างจะ
คันโท
แม่น
หนางามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
แม่นเป็นสีธรรมศาสตร์เลย
ของชนเผ่าอย่างเงี้ย
งามเนาะเป็นของชนเผ่าชนเผ่าละเว
อืม
ลาเว
ละเว
พื้นเท่าใดเกาะ
สวยคนละเวทอันนี้บ่อันจะเป็นผืนหนึ่งตัวนี้ สองแสน
สองแสน
สองแสนกีบ
จ้า
สามร้อยกว่าบาท
จ้า แต่เห็นยากค่ะไป
เคยซื้อไป
เออ
ซื้ออยู่บอลเป็นเป็นร้อย
แล้วเอฟซีเอาไปเรียบร้อยเลยครับ
มา
อืม
ซื้อไปได้หลายเด้อให้
งามเพิ่นว่า
เอฟซี
เอาได้หลายในเด้อเพิ่นว่า
ซื้อหลายเด้อ เอาไปตอด เอฟ ซี สั่งเพิ่นได้เด้อ เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งนั่นอยู่ทางไหนล่ะสั่งเพิ่นเอาไปให้ได้เนาะเอาส่งได้เด้อ ทั่วทั่วประเทศทุกประเทศได้ก็ส่งได้เด้อ
ทั่วโลก
ทั่วโลกทั่วโลกทั่วโลก
ส่งฮอดดวงวันอาทิตย์พุ่น
น้อยแมนแมนแมน นี่เบิดเลยแต่มีสั่งมากงวดด้วย
ตัวนี้คืออีหยังตัวนี้
สี
เอออันนั้นเป็นกระสวยค่ะผู้
เฉพาะ
อ๋อ
เอฟ ซี อยากไหลไปตำเองก็สามารถซื้อกระสวยไปตำไหล
เอานี่
อ๋อ
ใส่มันจักสีหนึ่งสอง
จ้า
สามเอาสามสี
จ้า
ถ้ามีคนมีคนอยากได้นะ
พื้นงาม
นะ
มันมีเหรอคนอยากได้นะ
ได้เลย
ๆพี่
แมนอันนี้เขาขายราคาถูกนี่เป็นการตลาดให้กับอ่าชาวชนเผ่าละแว
โอ้นี่กระทงบ่นี่ กระเป๋าเนาะ กระเป๋า
ละแวะของเขาเนาะอันนี้เขาก็จะมาขายสวยเพิ่นที่ขาย
งามเลยครับ ทำเมืองนอกนี่ถือว่าเป็นลายที่เอกลักษณ์เฉพาะเลย
ยากที่สุดเลยราคาสองแสนนี่ก็จะประมาณอยู่สิบดอลก็จะบอกสิบดอลเนาะเก่าดอล
จ้า
แต่คิดเป็นเงินบาทก็สิประมาณเท่าใด บาทสองแสนก็สิ
สองร้อย
จักร้อยสามร้อยเนาะจะเป็นสาม
จ้า
สามร้อยนี่แหละ
ร้อยบาท
สามร้อย
สามร้อยบาท
โอ้ยเฮ็ดนี่นะอาทิตย์หนึ่งแต่ไปไปเฮ็ดงานเมืองไทยก็จะประมาณเดมื้อหนึ่งตามสุด
กว่า เฮ็ดเป็นทิศ อันนี้เป็นผ้าถุง
ไว้แห้งดนแต่ว่า
ก็สี่ร้อยเนาะอันนี้เฮาตามอาทิตย์หนึ่งจะได้พื้นหนึ่งจะ
ผ้าถุงไหม
เออ
ได้เงินสาม
ผ้าไหมไทย
มีมีลูกปัด
ร้อย
งามๆแม่น
ข้างใน
อัน
เบิดเลยครับ
นี่เนาะโอ้ย
นี้เป็นการซอยเพิ่นเด้อลูกปัดใส่คัก
ผู้ใดมัก
งามเลย
แน่จ้ะ
เกี่ยวกับประเภทนี้
จ้ะ จ้ะ
ไปงานต่างๆครับโดยเฉพาะถ้าทางลาวเฮา
จ้ะ จ้ะ
ถ้าไปงานดองใส่ตัวเก่าอายเขา
จ้ะถ้าเป็นเครื่องดื่มก็จะมีเหล้าเหล้าใส่อันนี้มีไวน์
วาย
ไวน์
เงินแปลว่าเงิน
เอาแปลว่าหยัง
เงินเงิน
รัก
สันแปลว่าเงิน
รัก
แปล
แปลว่าเงิน
บ่
ว่าเงินประ
อ๋อ
ปลาแปลว่าเงิน
ชนเผ่าละเว
ภาษาชนเผ่าละเวน
ว่า อืม
แม่น
เอกลักษณ์เฉพาะคือใส่ลูกปัดนี่นี่มันเป็นนูนๆขึ้นมา
แมน แมน
ผมซื้อไปเพิ่นเอาไปแล้วครับ
แมน
อันนี้สามอัน ผ้าพันคอกับเศร้าหนาวแล้ว
เศร้าหนาวแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งผ้าสินงามๆจักอันสองอัน
สุดกันเนาะ
จ้ะจ้ะ
จ้า
มาแวะได้เด้อ เอฟซี
ตกเป็น
อยู่ไก่อยู่ไก่อย่าลืมได้มาจำปาสักอย่าลืมมาศูนย์หัตถกรรมบ้านสะพายเด้อกันมาจำปาสักบ่มาวัฒนธรรมหัตถกรรมสะพายก็แสดงว่าบ่ได้มาก็จะว่าขี้ตั๋ว <laughs> ฉะนั้นต้องพา
อือฮึ
มักแต่เราสี่ไปสี่ไปทุกคนนะหลดสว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 ด
กันมาแม่น เออ
อันนี้ก็โสดซะบ่เนี่ย
อันนี้ก็โสดนี่
อื ม
อันนี้ก็โสดนี่
โสดไปตามหัวหน้า
อันนี้ก็โสด
หัวหน้าผ้าโสดข้างในพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เพราะว่า
ข้างในก็โสด
จะบ่ได้เอาผู้ผู้ชายมาเฮ็ดแต่ตามเพราะว่าเพิ่นย่านเพิ่นเป็นกระเทยเพิ่นเริ่มบ่ยอมเข้ามา กันผู้ชายแล้วนะก็เลยมีแต่ผู้หญิงกันมาเฮ็ดอยู่นี่เนาะแม่น
อืม มีแต่ผู้หญิงว่าอย่างนี้
แมน
แล้วเพิ่นก็ย่านว่าเฮ็ดทั้งๆที่เฮ็ดเป็นอยู่ก็บ่กล้าสิตัดสินใจย่านเขาว่ากระเทย
เออ โอ้
บ่ยอมว่าบ่ยอมก็เลยบ่บ่เฮ็ดเนาะอันนี้ก็แต่ผู้ชายก็เฮ็ดได้เนาะ
ตำตำเองเด้อเนาะอยู่นี่เนาะ
ผู้ชายก็เฮ็ดได้ได้นี่
ได้
มันว่าเฮ็ดบ่ได้ได้ที่จริงมันเป็นเรื่องของง่ายๆของจิตใจ
ได้ อืม
แต่ว่า
ถ้าเห็นตั้งชนเผ่าชนเผ่าอันไหน
อืมเฮ็ดได้
กระตูนี่เขาตำคือกันแต่ก็บ่ได้ใช้ลูกปัด
แต่เพิ่นก็ยังว่าเป็นเวียกผู้หญิงอยู่
ก็ตำธรรมดา
จักผืนแม่สามสี่
เดี๋ยวผู้หญิงผู้หญิงก็ตำสินเองต่อไปก็ใช้
เพิ่นเอาสี่ผืนเนาะ
อืม
ผู้ชายตำผัดสลงนุ่งเอง
<laughs>
เออสิบ่ใส่แต่ผู้หญิงบ่ได้ผู้ชายก็ต้องตำผ้าสลงนุ่งเอง
เออ ผู้ชายก็เฮ็ดได้คือกัน
ได้ง่ายๆก็เฮ็ดได้
แต่
เฮ็ดก็กับผู้อยากเฮ็ดเนาะ
ตัวนี้สิยาก อืม มันขึ้นกับคนเฮ็ด
อืม
คนมัก
คนก็มีอยู่แต่ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผู้ชายที่อยู่
แต่นะมาอยู่นี่ก็
ช่วย อืม
เขาสิว่ากระเทยอีก
เออว่าเฮ็ดสินก็ว่ากระเทย
<laughs>
อันนี้บ่ร่วมกันบ่ล่ะ
มีจักผืนไหนมีสี่ผืนบ่
เอาสี่ได้สี่หนึ่งสองสามสี่
สี่สี่สี่เป็นสี่สี่
สี่ผืน
สี่
มัน
ตัวอย่าง
ผืน
ถือไหมอืมยังขายราคาเก่าราคาที่บ่ทันเงินบ่ทันขึ้นแต่เดี๋ยวนี้สิได้บ่
หกร้อยแปดแสนถือพันสองพันสองร้อย
พันสองร้อยเงินบาทบ่
แม่นจ่ายกี่บ่อาจจะจ่ายกี่จ่ายพัน
ใช่ นี่บ่สองแสน
จะเอาเงินบาทแล้วเงินกีบ
ถือแปดร้อยเอ๊ะถือแปดแสนเนาะ
เอาเงินบาทไป พันสองเนาะ
ด้วย
ถือไว้
น้อยน้อยเดียว
หกสามศูนย์
เออเด้อ
ห้าพันห้าหกสามศูนย์
เงินบาทก็มีเงินกีบก็มีเงินดอนไม่มี
กาย
จักคนอยู่นี่
เงินดอนนะมี
รวมทั้งหมดจักคน
อยู่นี่บ่
เออ
ผู้ประกอบก็สิประมาณอยู่สิบสองคน
สองพันสาม
โอ้
แต่ผู้ผลิตก็สมาชิกของพวกเราก็สินอนอยู่ได้สี่ร้อยกว่าสมาชิกผู้ผลิตแต่พวกเราก็
หลายอยู่ตัวนี้
อ๋อ
จะแบ่งออกเป็นสี่เมืองที่เฮ็ดการผลิตให้กับศูนย์สหกรณ์ของพวกเรา
เออ
ไปแล้ว
อ๋อ
ยกโยได้สี่เมือง
แม่ห้าพันสอง
แบบว่าอยู่นี่แม่นศูนย์ใหญ่เลย
แม่น
อ๋อ อยู่นี่ศูนย์ใหญ่เลย
สามศูนย์หาพันสองถือทะลุไปสี่พัน
แม่น ในนามข้าพเจ้าก็เป็นผู้พระประธาน
ถึกบ่
ถืออยู่พัน
ผู้
อ๋อ
สามพันสาม
นำพา
เออ ผู้นำพาเนาะ
ร้อย
แม่นผู้นำพาผู้ออกแบบการ
อัน
เออ
ตลาดทุกอย่างให้กับประชาชน
ฮะ ยัง
เออ
เป็นที่พึ่งของประชาชน
ถุงใส่เครื่องเออ
อ๋อ
<laughs> แม่นซั่นก็เป็นการตลาดจังว่าเอาหน่อยหน่อยนึง
หน่อย
พอบ่
พอแล้วบ่
พอแล้ว
โอเค
แปดแสน
ก็สิบ่พอตอนนี้ก็สิเป็นไหนางพุด
ไปอ่านคอมเมนต์เจ้าของโอ้สาว
<laughs>
มึงพูดเอาสิพันกีบพ่อ
สายหยาสาวพูดโอ้
<laughs> โอ้ยหน่อยก็มีค่าสำหรับ
ให้จีบบ่
เออ
สำหรับของฟรีหน่อยๆก็มีค่า
ใจเด้
ซื้อซื้อบัตร
เด้อ
อเพราะว่า
ได้แล้วซื้อบัตรได้แล้ว
แม่น
แมน
<laughs> ซื้อบัตร
ก็สิมี
เมื่อกี้มาแจกขนมกับแจกอันเงินคนละสิบพันนักเรียนประถม
อยู่โรงเรียน
นะ
อืม
อยู่โรงเรียนประถมนี่
อ๋อแม่น
เอฟซี
สะพาย
บางนึงเนาะเห็นนี่
จากทั้งขังศูนย์นี่ก็มีอ้าวไอ้แล้วมาคือบ่บอกนี่คือบ่ฮู้แล้วว่าทั้งกล่องศูนย์
ที่หลาย เออเท่าสีไปเอิ้นในตี้ว่ามันมีผู้สนผู้อันนั้น
เออ เอฟซีจะคอยเบิ่งแล้วเลยนะฮะนะแล้วมาทั้งขัง
แล้วพาไปเบิ่งสินสินไหมเนี่ย
สิน
นี่คือผ้าไหมลายงามๆในศูนย์หัตถกรรมบ้านสะพายศูนย์หัตถกรรมทอผ้าแห่งลาวใต้
โอ้ เป็นชุดเลยนะ นี่ เป็นชุด
ที่มีความงามและก็เอกลักษณ์เฉพาะเลยครับ
พี่
มันหมุนจักเลือกจะได้ผมกับเป็นผู้ชายเจ้าต้องมาเลือกเอาเองหรือว่าทักไปในเพจเพิ่นก็มีเพจเดี๋ยวขึ้นให้ด้วยครับ
ทำด้วยมือเฮ็ดด้วยใจ ราคา หนึ่งล้านห้า แม่นว่าหนึ่งล้านห้าบ่
แม่หนึ่งล้านห้าแสนกีบ
อยากได้แบบใดก็สอบถามเพิ่นไปไทยเพิ่นก็ส่งอยู่นะครับ
เออ
เอามาเฮ็ดเป็นสุดแบบนี้ก็สวยงามคือกัน
เป็นแพเป็นแพ
จะได้แบบสุดเป็นร่วมผ้าเบียงหรือเอาเฉพาะผ้าถุง ก็ได้คือกัน
มีเพจให้พร้อมแล้วก็เบอร์ WhatsApp ให้พร้อมเนี่ย
ตัดเสื้อตัดส่ง ราคาก็แล้วแต่ คุณภาพและแต่ความงาม สอบถามเพิ่นได้ส่งไทยนำเนาะ
สีดาโพนผ้าไหม
ได้ส่งเบิด
ส่งทั่วโลกอยู่
ทั่วโลก
แม่น
ส่งฮอดดาวอังคาร
แบบใดแบบนิยมขายดีแน่เนาะพุทธ
ส่งบ่ได้ก็คือดาวอังคาร
นิยมขายดีเนาะเดี๋ยวน้องจะแนะนำให้เลยก็คือเป็นลายเอกลักษณ์ของทางร้านหรือว่าของของทางสะพายลงมาของทางร้านเราก็คือเป็นลายมัดหมี่ลายมัดหมี่เราจะเน้นเป็นลายที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ลายหมี่น้อยๆหรือว่าจะเป็นลายหมี่ปลาสร้อยมีปลาสร้อยเป็นลายโบราณที่ว่าที่ว่าบ่ถิ้มเนาะที่บ่ถิ้มหรือว่าบ่ปะที่ว่ามีมาฮอดปัจจุบันหลายปีเช่นคน
อ่า
ลายหมี่ปลาสร้อยแต่ว่า ลายหมี่ปลาสร้อยจะเป็นลายน้อยแบบนี้จ้ะ
คำว่ามีปลาสอยนี่คือลายแบบใดเนาะ
ลายเป็นเม็ดน้อยน้อย
นี่บ่
แม่นเป็นเม็ดเป็นเม็ดน้อยน้อยอันนี้นี่จะเพิ่นจะมาปรับวิธีการตำก็คือบ่ให้มันเป็นแบบรุ่นเก่าเดี๋ยวจะว่าเป็นแบบเก่าเก่าเดิมเดิมก็คือมา เอา
อืม
ลีลาใส่เพิ่นสิฮ้องว่าหมากไม้
ให้มันทันสมัยร่วมสมัยขึ้น
แม่น ให้ทันสมัยขึ้น
บ้านนี้ลายตีนลายตีนสินเพิ่นก็จะมี เพิ่นหยังนี่ลวดลายหยังนี่เนาะ
อันนี้จะเป็นลายโจ๊กตัวสัตว์ จะเป็นลายตัวม้า <laughs> ลายตัวม้าแต่เอกลักษณ์แท้ๆจะเป็นลายตำแหน่ ลายตีนตำแหน่เส้นแบบนี้ แบบนี้
แบบนี้เนาะ
โดย จะเป็นลายตีนตำแหน่
ก็ถือว่าเป็นลายเฉพาะของลาวใต้เฮาแม่นบ่
แม่นเป็นลายของของลาวใต้ของสะพาย
ครับ ของสะพายเลย
แม่น
พื้นนี่ ก็อยู่ที่ราคาตามป้ายแปดแสนกีบ
หกแสน
โอ้หกแสนกีบประมาณพันหนึ่ง
ห้าแสน นี่ห้าแสนนี่
ขาดพันกันน้อยๆอันนี้พร้อมใส่แล้ววะน้อง
ลาย อันนี้ยังบ่ทันพร้อมใส่เทื่อเจ้าเพราะว่ายังบ่ทันได้วัดไซส์ของแต่ละคน
เฮาอัดกาวให้เพียงแต่ว่ารอยเย็บใส่ขนาดของคน
แม่น แม่น
ก็คือท่านจะต้องไปเย็บเอาเองเพราะว่าคนใส่มีหน่อยมีใหญ่แต่ว่ากับเพื่อมาใหญ่เติบ
อืม
กว้างเท่าใดนี่
อันมาตรฐานความกว้างนี่ถ้าพับครึ่งเนาะจะตกอยู่ประแปดสิบปลายอันรวมรวมทั้งหมดเนาะความกว้างนี่จะตกอยู่เมตรเก้าสิบแปดสิบหาเก้าสิบ
ผู้ใหญ่ๆก็ได้
ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ถ้าใหญ่เกินเกินมาตรฐานก็น่าจะได้ต่อ
ต่อสองผืน
<laughs> ต่อเสาพื้น
<laughs>
อันนี้คือไล่ขายดีมันบ่
ก็ได้
แม่นลายขายดีลายมีปลาสอยโดยใส่ได้เทิงวัยรุ่นสาวหรือว่าวัยสูงอายุก็ใส่ได้
ไล่ปลาซอยนี่ไล่ปลาหน่อยนี่ โอ้ โอ้บัดนี้ไล่สมัยใหม่เด้น้องแบบว่าไล่สมัยใหม่ที่เขามีความนิยมจักหน่อยหนึ่ง
นิยมแหน่เช่นว่า ลูกลิ้นก็คือมาเป็น
มีแต่ตัวงามๆเลย
ไหมเนื้อไหมเป็นลายงาม
พี่เบิ่งเอา ตำเองเลย
ลายไหมงาม
ใส่ไปดองก็ได้
แต่ว่าก็ถ้าเราสิเทียบใส่ก็ใส่
ใส่ไปใส่ก็ได้นี่
ได้ทุกลายเลย
ราคาก็บ่แพง
อืม
ก็จะตั้งนี่หนึ่งล้าน
แล้วคือปัจจุบันเพิ่นก็ออกแบบมาใหม่
หนึ่งล้านกีบ
ออกแบบมาใหม่เช่นว่า
โอ้โห
ตีนสินเนาะ สองว่าตีนสินแต่เป็นลายลายแบบเก่าที่เราเคยมีผ่านมาเพิ่นก็จะปรับปรับวิธีการต่ำเพื่อว่าให้มันแตก
เบิ่งอ่า ตีนเนาะ ส่วนหลายทางลาวเขาเอิ้นตีนตีนตีนสินนี่ เบิ่งนี่
เหลื่อม
ต่างแม่น
เหลื่อมๆแบบสีรุ้งเนาะ
โอ้โห
แม่นเหลื่อมๆเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเทศกาลงานดอง
แบบ แกะสัญลักษณ์อิหยังเขาเอิ้นนี่
งานดองงานบุญหรือว่าเทศกาลที่
ส่วนหลายงานดองนะเขาเจ้าใส่ไป
แต่ถือไฟ
แม่น
หรูหรา
<laughs> เพิ่นก็เลยว่า
ราคาสูงสุดเท่าไหร่ครับ
นี่
ราคาสูงสุดเฉพาะสินอยู่นี่จะถืออยู่ประมาณ
นางหันทอง วิไล
สามล้าน
สอนประธาน
เช่น
สามล้านหรือประมาณ
สามล้าน
ผลิตภัณฑ์
ห้าพันบาท
โดย
คุณภาพ
มีชุดหนึ่งเนาะเอื้อยแนะนำ
ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ของศูนย์หัตถกรบ้านสะพาย เป็นศูนย์เลย ศูนย์ใหญ่อยู่นี่
มีชุดชุดนี้จะเป็นลายเอกลักษณ์ของดั้งเดิมแท้ๆจะ
มีทางเพจเพิ่นมีแฟนเพจ
ไหม
เป็น
พร้อมเนาะ
เลย
จะเป็นงานไหมหลาบหรือว่าไหมสำเร็จของบ้านสะพาย
เดี๋ยวจะเบิ่งให้แฟนเพจ สิอ่านให้ เอาเบอร์ WhatsApp ก็ได้ทุกคนนี่
แท้ก็คือ เพิ่นจะมัดหมี่มาเป็น
ศูนย์สองศูนย์ ห้าหกสองสอง
สลักชื่อใส่เป็นบ้านสะพาย
แปด
อืม
เก้าหก
อันนี้จะกลับหัวเนาะ
สื่อภาษาอังกฤษเลย
หกเนาะ
แม่นบ้าน
บ้าน
เบอร์ WhatsApp
สะพายโดย
สะพาย
หรือว่าเบอร์โทร
อันนี้ก็มีลวดลาย
ราชวัง
ย้ำอีกครั้ง
ลวดลายเฉพาะ
ศูนย์สองศูนย์ ห้าหกสองสอง
เฮ็ดยากมันบ่นี่ถือว่าเฮ็ดยากเนาะ
ยากแท
แปดเก้าหก
้
ลวดลายถือว่าเฮ็ดยาก
หก
อันนี้ถือว่าเป็น
ติดต่อเพิ่นได้ทุกคนนี่
สิ่งไหมที่ราคาค่อนข้าง
เพิ่นพร้อมส่ง
เกือบจะสูงสุดแล้ว ประมาณสามล้านหรือ
แฟนเพจ
สามละสามหาสี่ล้านแล้วก็ส่วนกับตีนของ
ก็มีกันเนาะ เพจสีดาพร ผ้าไหม
ห้าหกพันบาท รวมตีนนำใส่แล้วก็หรูหรา
สีดาพร
หรูหรา
ผ้าไหม
จะมีรูปหนึ่งที่ว่า
แฟนเพจเพิ่น
เพิ่นบ่ได้ลงนะจะเป็นรูปนี้
โอ้
ติดต่อได้
หรูหราแบบนี้
โดย
สั่งซื้อได้ทุกคนนี่
จะแม่นอันเมียของเจ้าแขวงแขวงจำปาสักรุ่นใหม่
อยู่บ้านสะพาย
โอ
ปีสองพันยี่สิบห้าเพิ่นได้ใส่
้ ปีสองพันสองห้าเพิ่นใส่
เพิ่นได้ใส่ชุดของสินบ้านสะพายเพิ่นได้ใส่
ถือว่าเป็นลายที่สวยงามแล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะเนาะรวมถึงราคาสูงนำ
เพราะว่าเพิ่นยากเพิ่นจะยากต่อการต่อการตำหรือว่าการทอ
อือหือ
โอ้โดยโดย
มีที่มาพร้อมแต่ว่าอันประวัติที่มาแหน่ก็จะหัวหน้าเพิ่นจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้อยู่
มีประวัติที่มาของ
แม่นที่มาของผ้า
ผ้าลายนี้
โดย
เจ้า อันนี้คือแพงสุด
เอกลักษณ์หลักๆโดย
เอาเบาๆโก
แพงสุด
<laughs>
ประมาณสามล้านปลาย
ซื้อ
ภาคใต้เรานี่สิบ่บ่อยู่ทางเหนือเลยทางเหนือ
สำหรับเมียบ่ สำหรับผู้สาวบ่นี่เป็นชุดเลยนี่
สูงหลาย
สูงนี่แต่เคยไปแต่มันบ่ค่อยงามเด้
นี่
แม่นบ่
อยู่บ้านเฉลยที่เขาเฮ็ดผ้าโดยเฉพาะน่ะ
หนึ่งล้านห้าแสนกีบ โอ้ สุดนี้งามเลย
เป็นไหมเวียงจันทน์แต่ว่า
มีเมียหุ่นน้อยๆแบบนี้โอเคเลยทุกคนนี่
เขาบ่ได้บ่ได้งามขนาดบ้านสะพายเด้
เห็นบ่
หมายถึงว่ามันก็งามแบบชาวบ้านน่ะมันบ่ถึงว่าติดป้ายหรูหราแบบ
<laughs> มีเมียน้อยๆแบบนี้โอเคเลยดิซื้อให้ลูกสาวก็ได้
หลากหลายให้เลือกขนาด
เพื่อไปงานดองหรือว่าซื้อให้เมีย
มันมีลายที่แบบว่าแค่ลายพื้นๆที่แบบว่าบ่ได้
ให้เมียน้อยก็ได้แฮ่งดีนี่ นี่นี่เห็นบ่
บ่ได้ประยุกต์อะนะ
อ๋อ
เป็นลายแบบ
ซื้อให้เมียน้อย ได้การได้เด้อ
เหนือกันเหนือแบบพื้นๆ
นี่แฮ่งงามเลย
ใช่เนาะ
ราคาบ่แพงดอก
หวานๆสินะ
เป็นกันเองเพิ่นว่า
อืมงาน งานแต่ง
ใส่งานดอง
งานดองงานแต่ง
งานดองบ่มีงานแต่ง
สีฟ้า
มีแต่งานดองเลย งามเลยปูทุ
เอาอยู่บ่นี่
สุดยอดราคาก็บ่แพงเป็นกันเอง ราคา หนึ่งพัน บาทนี่เห็นบ่ หรือว่าหนึ่งล้านกีบ งามเลยนี่ล้านห้า นี่ล้านหนึ่ง นี่ก็สองล้านนี่ตัวนี้ให้งามแพงแพง ตัวใดแพงตัวนั้นงาม
จะได้แพง
ตัวใดบ่แพงตัวนั้นบ่งาม
จะได้แพง
<laughs> เชื่อโลด
งามแพงแพงเบิดเลยอยู่นี่
<laughs> แพงหมดเลย
งามเบิดเลยเพราะว่ามันงามเบิด
งามหมดเลยอยู่นี่นี่
เอองามเบิดเลย
เออ เบิ่งตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้ล้านหนึ่งนี่
เออ
นี่
ล้านหนึ่งเอาร่วมผาเบียงเด้
ตัว เออตัวนี้สองล้านนี่สองล้านเจ็ด
สองล้านเจ็ด
อืม ปัตัวนี้ก็ล้านหนึ่งตัวนี้ล้านห้า
อืม
งามหมดเห็นบ่เสื้อ
โอ้ยขายมันข้าวเดียวก็ได้
เออ <laughs> เสื้อให้เมียเด้นี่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 งามแต่ว่านี่แบบนี้นี่ มาสั่งมาซื้อเอาได้พี่น้องทางนี้ อยู่บ้านสะพายเมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักเพิ่นก็มีเบอร์นำเด้อมีเบอร์เบอร์ติดต่อหรือว่าเบอร์ WhatsApp เดี๋ยวเบอร์ WhatsApp นี่ เดี๋ยวหาก่อน อ่านไปแล้วเมื่อกี้นี่ บ่ได้เห็นก็เห็นบ่ได้บ่เห็นก็ ติดต่อทางบาโกได้นี่เป็นบ่อนตำบ่อนผลิตนี่แหละบ่อนผลิตเห็นบ่นี่ จังซี่เลยนี่นี่นี่ บ่อนผลิต หรือว่าบ่อนตำ โอ้ข้อยละว่าอีหยังเขาใส่อีหยังอันนี้นี่ นี่เขาใส่ตัวนี้ดอกนี่อยู่ทางในนี่
ใช่
เด้ตัวละถ่วงเมื่อกี้อันอยู่ในหั่น
ก็สวยไง บอกโกเป็น
นี่เขาว่าตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้
หลอดหลอดลายเขาต้องเอาใส่ในอยู่นี่แล้ว
อืม บ่ บ่เคยเห็นเลย
ฮะ
แบบนี้บ่เคยเห็นเลยเห็นแต่อยู่กันดอนหั่นเด้เขาตำแบบตึกตึกตึกเออตำตีนน่ะ
ทำตีน อันนั้นแบบชนเผ่า
เออ
อันนี้แบบถิ่นไหม
เออ
ชนเผ่านั่นเขาเจ้าจะตำในจะมันบ่ได้ยาก
เออ
ส่วนมากจะเป็นผาเบียงผาพันไปจังนะ
ตัวนี้ เออตัวนี้ยาวคักพี่ เคยเห็นเลยนี่หาเคยเห็นเด้นี่
นี่ก็
ศูนย์หัตถกรรม
จังหวะให้เราเลือกไป
สินผ้าไหม บ้านสะพาย
ผู้หญิงก็จะบ่คือเฮาอยู่บ่โลด ผู้หญิงเลือกเนี่ย
บ้านสะพาย เมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำปาสัก สปปลาวผู้ใดอยากมากพี่
งานมาเลยไปก็เลยพามา
ติดกับตัวเมืองเลยนี่ติดกับตัวบ้านนี่บ้านสะพาย พี่เห็นบ่ ศูนย์หัตถกรรมบ้านสะพาย
ต้อนรับสุวรรณสะพายครับ
อืมตอนหับ มันเลือกยังแล้วมัน
นะ
ได้แล้วบ่เลือกได้แล้วบ่
เลือกได้ละเลือกคน
บ้านสะพายเออเลือกคนเนอะเมื่อแล้วได้สิจ้ะเด้อ
ใส่ผ้าสิ้นคือเลยหล่อน
เออให้งามแต่หุ่นดีเนาะ จองนะพุ่นนี่เด้อ
คนผู้หน่อยนี่
คนผู้น้อยจองเด้อ
คันผู้ใหญ่ใส่หยากแต่คนผู้หน่อยใส่คือ
อืมจองไว้
เพราะว่า